อันนี้เมนูอะไรคะ
เอ่อแซลมอนราดน้ำปลาร้าค่ะมาดูนะคะ
อือหือนี่ใช่ไหมคะที่เธอจะไปขายที่ร้านที่เมืองไทยในอนาคต
ใช่ ค่ะ
อ้าวโฆษณาหน่อยป๊าดดูสิ
โอ้ยสุดยอดนะคะสีสัน
อือหือ
เด็ดสุดนะคะ จวดจานนะคะพี่น้องค่ะแซ่บ
ป๊าด เนื้อนักนักเขื่องหลายนึงค่ะทุกคน อือหือ พิมพ์ชนกนางจัดเต็มจริงๆนั่นก็นั่นนะคะต้มอยู่ในหม้อนึง อร่อยมาก อือหือ นั่งแล้วเชฟพิมพ์ชนกของเรานั่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นุชเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้านะคะ ทุกคนเลิกงานแล้วมีนัดกินเอ่อหมูกระทะชาบูนะคะ ทุกคนชาบูกับเอ่อพิมพ์ชนกนะคะ พิมพ์ชนกเขาจะเลี้ยงชาบูนะคะเขาชวนนุชประมาณสามอาทิตย์ได้แล้วแหละ แต่ว่านุชไม่ได้ไปสักทีนะคะมัวแต่ยุ่งไปทำอย่างอื่นนั่นนี่เนาะก็เลยอาทิตย์นี้ก็เลยว่าว่างนะคะ โอเค วันนี้พิมพ์ชนกนะคะเขาก็จะทำเมนูยำแซลมอนนะคะ ตามหัวหอยนะคะ แล้วก็ชาบูนะคะ หมูกระทะนางทำน้ำจิ้มอะไรเรียบร้อยนะนางบอก ตอนนี้นะคะ นุชก็กำลังจะเดินทางนะคะ
งานอะใจพี่ไปกับปิ๊กแล้ว
ตอนนี้นะคะ เออ เราก็ออกมาแล้วนะคะ ดูไฟสวยสวยยามค่ำคืนเด้อทุกคน ดูไฟเมืองสต็อกโฮล์มยามค่ำคืน เขาติดไฟสวยมาก ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปหาพิมพ์ชนกที่บ้านพิมพ์ชนกเราจะไปกินหมูกระทะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะโรแมนติกโรแมนติก หนาวมากเลยค่ะ หนาวไหมพี่มอน โอ้ยขายดีจริงๆไอ้มันเด่นน่ะนะ กำลังขายอยู่เลยทุกคนนั่นที่พี่มนเขาซื้อไปสามถุงนะคะ สามถุงหนึ่งร้อยโครนนะคะ ขายดีจริงๆเลยกำลังขายดีมาก พี่มนหาวแล้วนะคะ ทุกคนพี่มนบอกว่าหาวง่วง ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินออกไปนะคะพิมพ์ชนกนะคะ นางบอกว่าให้เดินไปรอที่เพรสบิรวนนะคะ นางกำลังมานั่นรถคันนั้นแน่เลย มาแล้วไหมพิมพ์ชนก ใช่ นะคะเฮาก็มาฮอดบ้านของพิมพ์ชนกกันแล้วนะคะ พิมพ์ชนกกับชาชานะคะ ตอนนี้เขากำลังจะจัดโต๊ะนะคะ จัดเก้าอี้นะคะ อื้อหือชาชาใส่แว่นตาแล้วดูแปลกๆเนาะ ชาชา hello
ฮัลโหล สวัสดีครับ
What we gonna do today? โอ้ยมันเป็นโต๊ะต่อแบบอ๋อฮะ
We today
มัน เป็นโต๊ะที่แบบว่าพับลงได้แล้วก็เป็นโต๊ะอันนี้ได้นะคะ
today hot pot.
ตอนนี้พิมพ์ชนกเขาก็กำลังจะเตรียมให้เรากินชาบูชาบูนะคะทุกคน
Why
Today we hot pot.
Why did
ฮอตพอต
ฮะ
ค่ะก็เป็นนะคะบ้านของคุณพิมพ์ชนกและก็ชาชาเนาะ ต้นไม้ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
บ้านสวย
อืมเขาแต่งสไตล์แบบว่าจีนจีน China Chinese พวกต้นเฟิร์นดูโคมไฟดูแบบ
โอ้นุ่มจังเลย
อันนี้นะคะทุกคนเนี่ย อืมนอนรอแล้วนี่
พอดีน่าอยู่เนาะ
<laughs> อืม
ไอ้นี่ดูดิ
ถ้าแกะกล่องใหม่เลย
Ja. Oj.
เออ
ออกใหม่รุ่นใหม่
แกะกล่องใหม่เลยอันนี้เอาไว้เป็นเตาย่างเตาย่างไฟฟ้า ฉลองของใหม่เลยนะคะ
เดี๋ยวต้มอันนี้ค่ะ ต้มขนมจีนตำ
ดูนะคะบรรยากาศนะคะพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็เด็กเสิร์ฟชาชานะคะ นี่นะคะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะทุกคนร้านอาหารของคุณพิมพ์ชนกนะคะชาบูชาบูนะคะวันนี้ เยอะแยะมากมายนะคะหมูสามกล่อง
เลิศดู
แซลมอนเลิศหรูอลังการ
น้ำจิ้มค่ะ
อืมน้ำจิ้มนางก็ทำเองเด้อทุกคนนี่
พี่มดไอ้
พี่มนต์เปิดน้ำจิ้มให้ประชาชนดูหน่อยสิ
สาหร่าย สาหร่าย
จะลายอยู่ไหน
ใน
นี่เหรอ
I want to show the sauce อู้นี่นะคะ
Sås
กด
พิมพ์ชนก
กดดี
พิมพ์ชนกนางทำซอสของนางเองนะคะทุกคน
Nej, eh, Mon.
นี่พิมพ์ชนก
Andra.
น่ากินไหมทุกคนหืม
อะไร
Hon ska ha för sås eller?
แล้วนี่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดรอกินแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ค่ะมาดูอันนี้ของเรานะคะทุกคน
โอ้ยยังหลายแท้เธอ
สาหร่ายสาหร่ายกินแบบโคเรีย
อือหือ
ทำแบบโคเรียนะคะทุกคน
นางจะเต็มอีหลีเด้อ
ช้อนกลาง
พี่มนต์สวยมากเลยอ่ะ
สวยเหรอ
พี่มนต์สวยสวยในกล้องอ่ะ
เออเขาบอกแล้วพี่มนต์ออกกล้องกล้องมาก
เออ แกตาฮักเป็นตาแพง เป็นตาฮักเป็นตาแพงอีหลีเด้อ
ว่า
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งทุกคน
สู เชิญนั่งเลยเหรอคะ
เชิญทุกคนนั่ง
นี่นะคะทุกคนค่ะสองคนนี้ใครสวยกว่ากันนะคะจงคอมเมนต์มานะคะถ้าบอกว่าพี่มนต์สวยกว่านุชไม่ส่งเห็ดให้กิน
อะไรรู้หรือเปล่าเธอมี
<laughs> ฉันพูดเล่นนะคะทุกคน I I am joking นะคะ นุตภาน่ะอยู่สายกินอย่างเดียวเออจะบอกให้
อันนี้ อืมอยากกิน
พิมพ์ชนกน่ะนางจะเป็นแม่ครัวนางจะเป็นคนทำอะไรไวมากไปไหนนางก็เป็นคนทำยุบยับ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 กับพี่มนต์เหมือนกัน
ไม่ทัน บ่ บ่ทันใจเขาเลย
เออถ้าไปไหนด้วยกันนะจะมีพี่มนต์กับพิมพ์ชนกทำส่วนนุชน่ะทุกคนจะเห็นเลยเลยว่านุชไม่ค่อยทำหลายดอกรอกิน
อุ้ย
เออเราก็ถ่ายวิดีโอนี่แหละค่ะทุกคนคือนุชนะคะรอกินแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้พวกเขานะคะตอนนี้พิมพ์ชนกนางก็กำลังล้างผักอย่างขมักเขม้นนะคะ
เชิญทุกคนนั่งค่ะเดี๋ยวจะเกะกะฉันนะคะทุกคน
แล้วนาง โอเคนางก็จะให้ฉันนั่งแล้วนะคะ พิมพ์ชนกนางบอกว่านางจะมอมฉันนะคะนางจะให้ฉันนอนที่นี่นะคะ
เชิญนั่ง
เอาผัก
โน่นโน่นนั่งตรงนี้
Yes. Thank you. เห็นพี่มนต์ครึ่งหัวอยู่ เห็นครึ่งหัวเอง มานะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะกินปิ้งย่างแล้วเด้อดูพี่มนต์ปิ้งไปเต็มเลยอืมมันจะแซ่บอีหลีพี่มนต์เอาจานไหนอันไหนก็ได้เอาอันไหนก็ได้
ฉุนมากพริกอ่ะ พริกเผ็ด ร้านนี้แหละจะซื้อนะ
นั่งอยู่นี่อาจารย์เลย จะมีกิน
สาหร่ายแหละเธอเมื่อกี้
อ่ากำลังการงานสั่งอีหลีเธอ
แบบนี้เผ็ดแบบนี้ ธรรมดาแต่อร่อยมากเธอ ถ่ายรูปลงอีเสร็จคนแบบอุ้ย เอาระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
It is
แรงไปเปล่าเธอ
แรงไปเปล่าแรงไปแล้วบัดจะหน่อยนะเออสงสัยแรงไป
ไฟอ่ะ มันมันมีระดับ
Nej, det går inte.
นี่ไงมันก็มีระดับให้อยู่ชาชา
อันนี้ใส่ไปในน้ำเลยเปล่า พี่มนต์
ห่อไม่ใช่เหรอ
ห่อแล้วห่อหมูห่อเนื้อเอ้ยใส่ไปในใบไม้ใช่ไหมในใบผักใช่ไหม
ห่อห่อ
เออจะกิน
กินแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
จะกินก็แค่ใส่ ก็วาง
อ๋อโอเคเอาเลยใส่
เออก็วางไปคนละห่อ หยิบของใครของมันอุ้ยแดดไปสอง
นะของของของพี่มน
สาหร่ายจากประเทศยูเครนเอ้ยไม่ใช่
พี่คนบอก
จากประเทศเกาหลีนะคะสาหร่าย โคคาโคล่าของแท้ดั้งเดิมนะคะทุกคน กินเลยกินเลยเนาะ
เชิญเลยค่ะ ใช่
หิวมากเลยค่ะทุกคนดูว่าหน้าตาน่ากินอีหลี พี่มนต์นั่งถนัดหรือเปล่าเอาจารย์มาเอาจารย์มาพี่มนต์มาใกล้ๆ
ไม่รู้
เอ่อ you do you have a sauce?
What?
Take the sauce, Sasha.
เดี๋ยวซอสพูด แบบนี้
Oh, this sauce very,
Very very good.
<laughs> very good, very chilly.
Very chili.
<laughs>
หลอดกับชิลลี่
Uh, someone buy very strong chili.
อ่า
เออ
<laughs>
Thank you. ทุกคนนี่นะคะนุชจะทำแบบว่าเหมือนเกาหลีเกาหลีนะคะ พิมพ์ชนกนางมีสาหร่ายนะคะ เบคอนนะคะ นี่ค่ะกิมจินะคะ ใส่กิมจิไปนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะเหมือนเกาหลีเกาหลีนะคะ แล้วทีนี้เราก็ จะใส่น้ำจิ้มนะคะ ราดลงไปแบบนี้นะคะ ดูนะคะน่ากินหรือเปล่า
ดูปาก
ดูปาก คอลึกไหม
ลึกมาก
เฮ้ยอะ
อือหื
แซ่บ
เป็น
อ
แซ่บ
ไงเธอพอได้ไหม
แซ่บเวอร์
อืม อร่อยมาก
แซ่บหลาย
อืม
แซ่บอีหลี
อืม
<laughs> คอลึก
น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน
เออแซ่บ
อืม very good
อ่าสวัสดีค่ะเมียผู้ใหญ่บ้านจอร์ดครับพบกับเมียผู้ใหญ่บ้านจอร์ดนะคะแห่งสวีเดนนะคะทุกคนมาดูวันนี้
อันนี้เมนูอะไรคะ
เอ่อแซลมอนราดน้ำปลาร้าค่ะวันนี้นะคะ
อือหือ นี่ใช่ไหมคะที่เธอจะไปขายที่ร้านที่เมืองไทยในอนาคต
ใช่ค่ะ
อ้าวโฆษณาหน่อยป๊าดดูสิ
โอ้ยสุดยอดนะคะสีสัน
อือหือ
เด็ดสุดนะคะจวดจานนะคะพี่น้องค่ะแซ
ป๊าด
Caria.
่บ
อืม
เนื้อนักนักเขื่องหลายนั่นน่ะ พี่มนต์จัดไปเลยพี่มนต์บอกว่าพี่มนต์อยากมาก อ่ะจัด
แซ่บบอชิมก่อน
อ่ะเชฟชิม ผ่านหรือเปล่าชิมเชฟ ชิมสิ ช้อนช้อนช้อนแซ่บน้ำปลาร้าด้วย
ให้พิมพ์พิมพ์ชิมก่อน
กินเลยพี่มนต์ไม่ต้องห่วง โอ้ทุกคนดูค่ะอาหารการกินนะคะ
อ่ะชิมค่ะ
ยอ
โอ้
อือหือ
สวัสดีครับ
อาชิมเชฟ ผ่านหรือเปล่า หรือว่าต้องเพิ่มชูรสสามโล <laughs> แซ่บบ่
Kom Pimchanok, du måste äta.
อื ม
นัวค่ะ
นัวคักนัวอีหลี ติดตา
Du nästan dödar mig, du är hungrig.
ทุก คน ดูนะคะทุกคน อือหือ พิมพ์ชนกนางจัดเต็มจริงๆนั่นก็นั่นนะคะ ต้มอยู่ในหม้อหนึ่ง อร่อยมาก อือหือ นั่งแล้วเชฟพิมพ์ชนกของเรานั่งแล้วนะคะ นาง ฟาดแล้วค่ะทีนี้ทุกคนเราก็กินอิ่มกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถูกนะคะ พิมพ์ชนกไล่ออกจากครัว นางบอกว่าออกไปเดี๋ยวนางจะทำเอง ดูเบิ้งเบิ้งเด้อพิมพ์ชนก นางล้างจานแล้วนางเก็บของล้างแล้ว นางเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บ
ถ้า
นางบอกไปให้นุชยืนให้นุชออกไปเลยเกะกะ
ถ้าเราทำแบบนี้ถ้วยเต็มหมด
<laughs> พิมพ์ชนกนางทำอะไรเร็ววึบวับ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 ไปเลยนะคะ
จะทำเอง
นาชาชาเก็บโต๊ะแล้วนะคะชาชาสุดหล่ออิ่มมากทุกคนขอบคุณนะคะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะแซ่บอีหลีอันนั้นทิ้งโลดอิ่มกินไม่ไหวแล้วแบบจุกมากๆเลยนะคะ
อันนี้เลยเนาะ ไม่รู้กินไหม
ขณะนี้เวลาสองทุ่มครึ่งสวีเดนนะคะ ทุกคนเราก็กินกันแบบว่า อิ่มสุดๆเขากำลังตั้งใจดูเพลงนี้นะคะเขาบอกเขายังไม่เคย เขาบอกเขายังไม่เคยดูเพลงนี้มาก่อน พิมพ์ชนกเขาก็กำลังเข้าครัวล้างจานเขาไม่ให้ใครช่วยเขาเลยนะคะ เขาแบบต้อนรับแขกอย่างดีมากเลยนะนางพิมพ์ชนกนะ
อ๋อ โอเค
พิมพ์ชนกนะคะ นางเอาส้มโอมาให้กินอีกค่ะดูค่ะ โอ้โห นางบริการแขกดีเด้อค่ะนี่แขกดังโด่งมาบ้านนางนะคะ
แขนนั่งดู
อาแขกแขกดังโดงกินพิมพ์ชนกเอ้ย <laughs> กินส้มโอล้างปาก
กินก่อน
กินกินยังชิมยัง
กินแล้ว
จิได้มีแฮงทุกคนตอนนี้ราคาเราก็กินกันอิ่มอิ่มอิ่มนะคะ เราก็ อยู่กันคนละมุม
Lite godis till Det är Halloween.
นะคะ ทุกคนตอนนี้พิมพ์ชนกนางก็นั่งอยู่มุมนั้น
โอ้ tack så mycket
นะคะนางก็สิงสถิตอยู่มุมโซฟาตรงนั้นนะคะ
ว่าเย
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังรอนะคะ แฟนพี่ แฟนพี่ แฟนพี่มนนะคะ จะมารับจะกลับบ้านนอนกันแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะปล่อยให้สองคนผัวเมียผู้ใหญ่บ้านกับเมียผู้ใหญ่บ้านพักผ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊าย
ไปค่
แฟน
บาย
ะ
อ้าว <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
Hej då ตอนนี้นะคะ ทุกคนเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะคะนุชกำลังนั่งรถไฟนะคะอ่าจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็ให้อ่าเจอรี่นะคะ มารับครึ่งทางนะคะ เพราะว่านุชง่วงมาก เพราะว่าอาหารพิมพ์ชนกวันนี้อร่อยมาก กินแบบจุกมากแบบ อิ่มมากจนอยากนอนทุกคนแบบว่าอยากนอนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นุชก็กำลังนั่งรถไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ถึงสถานีแล้วนะคะ เจอรี่ก็โทรหานุชแล้วนะคะ เจอรี่กำลังจะมารับนุชนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านพักผ่อน พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกันค่ะอยู่ที่บ้านนะคะ นุชก็มานั่งนะคะ นั่งรอเจอรี่นะคะ ในสถานีรถบัสนะคะ ตอนนี้นะคะดูนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเพิ่งจะสี่ทุ่มกว่าเองนะ สถานีไม่มีคนเลยนะคะ มีคนกำลังเดินมาหนึ่งคน นะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศมันหนาวนะคะทีนี้นุชก็เลยบอกเจอรี่ว่านุชจะมานั่งรอในสถานีรถบัสนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอรี่มาถึงเมื่อไหร่ก็ให้โทรหานุชนุชจะได้เดินออกไปหาข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ก็มารอในที่สว่างสว่างเนี่ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทุกคน ลาดชะลดมาเกยแล้ว ลาดชะลดก๊อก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 
Taxi, taxi!
แท็กซี่ห้าบาท <laughs> เจอรี่มารับ go home แล้วเจอรี่ โอ้ย เปิดประตู เจอรี่ jättesnäll kom och hämta mig
Taxi, tuk tuk.
โอ้ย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 
Habas.
very very tired now very full wanna go sleep แล้ว
You look like the polar.